วันนี้การจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วเราจัดทั่วประเทศนะครับจุดประสงค์ในการจัดก็คือเราเอาหน่วยงานของภาครัฐ 4-5 องค์กรที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นททท.กระทรวงท่องเที่ยวทีเซ็ป สอพท.แม้กระทั่งสาธารณสุขนะครับเข้ามาร่วมเพื่อจะให้สร้างความ เชื่อมั่นว่า New Normal จากนี้ไปเราต้องปฏิบัติอย่างไรในขณะเดียวกันมาเพื่อที่จะรองรับขอข้อมูลจากผู้ประกอบการว่าสิ่งที่เขาเดือดร้อนเนี่ยมีอะไรที่อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือนะครับนี่คือเป้าหมายหลักอันต้นๆแล้วก็วันนี้เราอาจจะมีเวิร์กช็อป ทุกปัญหาที่ท่านส่งเข้ามาเขียนขึ้นมาเราจะรวบรวมและส่งให้สำนักนายกสิ่งที่ว่าวันนี้คือ New Normal มาตรฐานต่างๆจากนี้ไปเนี่ยผู้ประกอบการต้องปรับตัวอย่างไร วันนี้ก็เป็นบทสรุปว่า ภาครัฐคุยแล้วเอกร่วมกับเอกชนคุยกันเรียบร้อยแล้ว ประชาชนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวคิดอย่างไรท่านผู้ว่าคิดอย่างไรเราจะได้ออกมาเป็นเรื่องโมเดลที่ออกมาให้สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่เกิดมาเราเอาเปิดเอานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมีการขับไล่ อันนี้เราจะกลัวที่ว่าประชาชนยอมรับไหมนะฮะนี่คือปัญหาที่เราอยากจะได้ยินครับ
ช่วงโควิดนี่ก็ ผมที่โรงแรมครับได้รับผลกระทบตั้งแต่ประมาณเดือน 2 เดือน 3 แล้วครับก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มทยอยลดลงเรื่อยๆอาทิตย์ละ 10% เลยครับ แล้วก็พอมาจนถึงเดือน 4 เดือนเมษายนนะครับที่ว่าจะต้องปิดตำบลก็ ตอนนี้ก็คือไม่มีแขกก็คือปิดยาวเลย สถานการณ์ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อม อย่างเช่นเข้าร่วมชาเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวครับมีความเชื่อมั่นโรงแรมมากขึ้นว่าทางโรงแรมเนี่ยมีการเตรียมมาตรการป้องกัน โควิด -19 เป็นอย่างดีครับ
ในส่วนของททท.เองนะครับเราได้มีการเตรียมการตั้งแต่ช่วงระหว่างที่มีโควิดเพื่อที่จะรองรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวเราได้ออกโครงการที่เรียกว่าชานะครับซึ่งย่อมาจาก Safety and Health Administration ซึ่งเป็นโครงการวัตถุประสงค์เนี่ยครับก็เพื่อที่จะป้องกันลดความเสี่ยงการติดเชื้อกับการแพร่กระจายของโรคโควิดในสถานประกอบการท่องเที่ยวต่างๆนะครับร่วมกันสมัครชาโดยแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีมาตรฐานซึ่งมาตรฐานเหล่านี้เราร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขครับโดยกรมควบคุมโรคกรมอนามัยแล้วก็กรมส่งเสริมบริการสุขภาพในการกำหนดมาตรฐานขึ้นมาที่เป็นมาตรฐานที่ดีแล้วก็สามารถบริหารความเสี่ยงในการลดการติดเชื้อและการแพร่กระจายเชื้อได้ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะ รองรับแล้วก็ทำมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยเที่ยวเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีสุขอนามัยแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ
บทบาทของกรมอนามัยที่มาในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาสนับสนุนนะครับให้ความคิดของพื้นที่เดินไปได้อย่างปลอดภัยมั่นใจ หน้าที่หลักของกรมอนามัยมี2ประการครับประการแรกก็คือไปสร้างความรอบรู้อย่างไหนที่เรียกว่าป้องกันตัวเองและจะปลอดภัยซึ่งก็ย้ำเลยนะครับประการแรกเนี่ยก่อนออกจากบ้าน ทุกคนต้องคัดกรองตัวเองผมว่าอันนี้เป็นพื้นฐานถ้าคนภูเก็ตหรือแม้แต่คนในประเทศไทยที่จะใช้ภูเก็ตโมเดลไปเนี่ยเอามาทำอย่างถูกต้องเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่แพร่กระจายออกไปจากบ้าน ส่วนบทบาทที่2เห็นจะเป็นผู้ประกอบการเองนะครับที่กรมอนามัยมุ่งมั่นอย่างมากที่จะใช้มาตรฐานด้านสุขอนามัยเนี่ย ไปวางระบบนะเพื่อให้ระบบบริการเนี่ยมันไม่แพร่กระจายเชื้อปัจจุบันเรามีโปรแกรม Thai Stop COVID ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มง่ายๆที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบมาตรฐานมาตรการต่างๆและปฏิบัติตาม พร้อมกันนั้นก็เอาตัวนี้มา ทำเป็น checklist นะครับพร้อมกับรับประกาศ ติดไว้ที่หน้าร้าน นะเพื่อยืนยันว่า ร้านของท่านสถานประกอบการของท่านเนี่ยทำตามมาตรฐานกรมอนามัยแล้วส่วนที่ท้ายที่สุดผมคิดว่าถ้าทั้งประชาชนก็ดีผู้การก็ดีนะครับได้ร่วมกันดูแลจัดการบ้านเมืองของภูเก็ตให้ปลอดภัยเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าคนต่างประเทศนะครับวันนี้ เขาแสวงหา ที่ปลอดภัยที่เขาจะอยู่วันนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือทำไงให้เขา นึกถึงประเทศไทย เขาจะมาพัก15วันเดือนหนึ่งปีหนึ่งหรือ5ปีก็แล้วแต่นะครับ มีโรงพยาบาลอย่างดีคอยรองรับระบบสาธารณสุขที่ปลอดภัยเรามีความมั่นคงด้านสุขภาพเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วเรามีเศรษฐกิจรองรับมีประชาชนที่เป็นมิตร ทั้งหมดนี้จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้นะครับก็คิดว่าวันนี้กรมอนามัยก็จะลงพื้นที่มาเพื่อทำภูเก็ตโมเดลเพื่อหนุนเสริมนะครับให้เกิดความมั่นใจแล้วก็จะขยายโมเดลนี้ไปทั่วประเทศอีกครั้งครับ